รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สวัสดีครับชาวหนีเที่ยว วันนี้ผมและคุณนาตาลีนะครับจะพาคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวกันที่เมืองInterlakenนะครับแล้วก็เมือง Luzern ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับไปดูกันว่าเมืองของเขาจะสวยสักแค่ไหนและมีบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาหนีเที่ยวด้วยกันครับ สนับสนุนโดย Corolla Altis ใหม่ So excited นภิรา Travel Stylist
ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงถนนตรงหน้าโรงแรมค่ะ เมื่อคืนนะคะที่ลีบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายให้ดูใหม่ว่าตอนกลางวันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เลยมาเดินให้คุณผู้ชมชมนะคะ เพราะว่าแถวนี้สวยมากแล้วก็เส้นเนี้ยจะเป็นเส้นช้อปปิ้งหมดเลยค่ะ ส่วนใหญ่นะเท่าที่เห็นตอนนี้นะ จะมีพวกร้านนาฬิกาต่างๆ เพราะว่ามันเป็นของที่แบบ made in Swiss แล้วก็มา Switzerland เนี่ยค่ะ คนส่วนใหญ่จะมาซื้อนาฬิกากัน แต่ว่าตอนนี้ลีจะเดินข้ามไปสวนตรงนี้ค่ะ เป็นสวนแบบเยื้องๆไม่ไกลจากโรงแรมนะคะ สวยมาก ข้ามไปด้วยกันค่ะ Interlaken เป็นเมืองชิลค่ะ วิวจะสวยแล้วก็แบบ shop จะเป็นแบบน่ารักน่ารัก ส่วนใหญ่มีร้านกาแฟมีอะไรอย่างเงี้ย วิวมันสวยค่ะต้องถ่ายรูปทั้งแบบถ่ายรูปตรงนู้นแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้อย่างเงี้ย
เออแต่พูดถึงคือแบบ จะว่าไม่ได้เลยนะคือปกติเนี่ยจะบอกว่าผมจะบอกว่าเฮ้ยเยอะไปแล้วไม่ต้องถ่ายหรอกแต่เนี่ยคือมันคุณผู้ชมต้องดูสิครับว่าคือตอน
สวยทุกมุม
คือเรามาเดือนตุลาคมประมาณกลางกลางเดือนครับซึ่งอุณหภูมิเนี่ยมันค่อนข้างหนาวครับกลางเดือนตุลาคมแต่มันไม่ได้หนาวแบบหนาวตายไปเลยและมันก็ฝนไม่ค่อยมี
ค่ะ ใช่และที่ลีชอบที่สุดนะคะ
อืม
เห็นใบไม้ไหมคะมันจะมีหลายสีคือเป็นหน้าใบไม้เปลี่ยนสีพอด
คือีนี่ให้ย้อนกลับไปดูเอาใกล้ๆเลยนะต้นเนี้ย
อ่า
คือเขียวเหลืองแดงเลยอ่ะสนุกมากเลยอ่ะ มันสวยจริงๆอ่ะ
เพราะฉะนั้นแบบทุกมุมบางบางมุมมันก็กำลังจะเป็นเหลืองบางมุมเป็นส้มบางมุมเป็นแดงอย่างเงี้ยค่ะมันก็ถ่ายรูปมันมากอ่ะคือเราขอแนะนำค่ะว่าถ้าเกิดมาเที่ยวนะคะอยากให้มาหน้าเดียวกับเราคือประมาณกลางกลางตุลาค่ะ
เออ จริงๆนะผมว่า ไม่ต้องเหมือนเราได้แต่ที่แน่ๆคือมาให้ถูกฤดูดีกว่า
แต่หรือว่าฤดูนี้แหละสวยสุด
จริงไหมก็จริงเนาะเออ
จริงคือไม่ร้อนเกินไม่หนาวเกินใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็เวลาเห็นเขาอะไรเงี้ยคือแบบ
เออ คือเขามันขาวอ่ะคือถ้าสวิสไม่ขาวมันไม่ขลังนี่
เนี่ย ถ้ามาช่วงเขียวเฉยๆมันก็จะแบบ
เออมันก็เขียวอ่ะมันก็เขียวเบนี่แต่ว่าผมว่าถ้ามาช้ากว่านี้สักสองอาทิตย์จะแดงกว่านี้นะ
เบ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  เออ เออ
คือแปลว่าตุลาเนี่ยมันมาได้ตั้งแต่ต้นตุลาจนกระทั่งประมาณเดือนสิบสองต้นๆผมเดานะ
ค่ะแต่แต่เราอะมากลางตุลา
อ่า
เอาเป็นว่าอ่ะดูจากรายการเราชอบไหม
แล้วก็ตัดสินใจเอาเองว่าอยากจะปี๊ดกว่านี้หรืออยากจะปี๊ดน้อยกว่าเราถ้าเกิดว่าต้องการจะปี๊ดกว่าเรานะฮะก็มาสายกว่าเรา
อ่า เออ
อ่าถ้าอยากจะปี๊ดน้อยกว่าเราก็มาต้นกว่าเรา
ค่ะก็บางคนก็ต้องแล้วแต่สะดวกด้วยเนาะ
นะครับ ความปี๊ดจะมาพร้อมความหนาว
<laughs>
จำไว้มันจะปี๊ดแล้วหนาว
พี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก ไปเดินตรงนู้นกัน
ทำไมอ่ะ
มันสวยอะ
อีกแล้ว
เท่าที่เดินมานะคะก็ยังคงเห็นแต่ร้านนาฬิกา
ก็คือสวิสเขาดังเรื่องร้านนาฬิกามันก็เลยมีแต่นาฬิกาแบบจริงจังอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ก็คือบอกแล้วแต่แบบเรายังดูว่าเอ๊ะจะมีร้านอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันจะมีอย่างนี้มีนาฬิกาและสักพักก็จะมีช็อกโกแลต
แน่นอนก็เขาดังนาฬิกากับช็อกโกแลต
แล้วก็จะมีแบงค์ที่นี่เขาดังเรื่อง private banking ไง
แต่ที่แน่ๆที่ลีชอบสวิสด้วยอีกอย่างนึงคือลีว่ามันสะอาดมาก
อ่าฮะ
เป็นบ้านเมืองที่ดูสะอาดตาถนนแบบดูสะอาดคนดูไม่น่ากลัวไม่ใช่จะไม่มีคนน่ากลัวนะคะเพราะว่ายังไงก็ยังอยู่แบบยุโรปซึ่งคนอพยพมาเยอะ
และที่แน่ๆคือนักท่องเที่ยวเยอะครับ
อืมบางครั้งแต่ว่าหมายถึง nature ของคนของเขาอะไม่น่ากลัว
อ่า และที่สวิสเนี่ยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะประทับใจมากกว่าประเทศยุโรปอื่นๆนั่นคือเรื่องของโรงแรมในเรื่องการบริการ
อืม ค่ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีโรงเรียนสอนการโรงแรมที่ดีที่สุดในโลก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่านักเรียนเนี่ยจบออกมาหรือก่อนที่จะจบเนี่ยเขาจะต้องไปแบบเหมือนกับเขาเรียกฝึกงานตามโรงแรมดีๆ
อื ม
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีแบบวัยรุ่นที่แบบอุ้ยบริการดีๆแล้วก็จะมีพวกแบบเก๋าเกมหน่อย
อ่า
ผู้ใหญ่ที่ทำมาทั้งชีวิตด้วยความรัก ขึ้นไปเป็นต้นไม้ครับ แล้วต้นไม้มันแบบสีสันสวยงามมันปี๊ดมาก
มันกำลังเปลี่ยนสีต้องอีกสักแป๊บเนี่ยเนาะ
แล้วข้างบนเป็นหมอกอะดูดิ
งั้นลีว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งคงงามมาก
ประเทศบ้าอะไรเนี่ยสวยจริงๆ
พวกลองเล่าเรื่องเชงเก้นหน่อยได้ไหมคะเผื่อคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
อ๋อคือเชงเก้นก็คือการขอวีซ่านี่แหละครับก็คือวีซ่าเชงเก้นซึ่งใช้ได้ในสมาพันธ์ยุโรปนะครับซึ่งก็จะเป็นประเทศดังๆหลายประเทศเลยที่มันอยู่ในยุโรปเนี่ย
อืม
อย่างเช่นเป็นฝรั่งเศสอิตาลีนะฮะซึ่งเยอรมันนะครับแบบเนี้ยสวิสก็อยู่ด้วยหมดเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมเอออยากจะมาเนี่ยก็ ต้องขอวีซ่ามาด้วยนะต้องเตรียมตัวและมีเวลานานๆไม่ใช่คิดจะซื้อตั๋วแล้วมาเลยไม่ได้
อืม ถูก มีทีมเราคนหนึ่งไม่ต้องบอกนะ ไม่เผาขนาดนั้นว่าใครแต่ว่าได้วีซ่ามาก่อนบินวันเดียว
วันเดียวแล้วก็การที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับก็คือว่าสมมุติอยากจะมาเที่ยวยุโรปแบบเรา plan ล่วงหน้านานๆครับสัก สามสี่ เดือนนะครับแล้วก็ทำเรื่องขอวีซ่าซื้อตั๋วแล้วก็จองโรงแรมอะไรให้เรียบร้อยก่อนเลยแต่แบบจองแบบ
อืม
cancel ได้นะ
อืม
นะฮะแต่ดีที่สุดผมว่าจริงๆนะถ้าจะมายุโรปครั้งแรกๆผมว่าต้องมาทัวร์ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าจะขอวีซ่าง่ายกว่า
ค่ะ อ่าและจะไม่งงด้วยจริงๆแล้วเนาะ
คือ คือมันจะไม่งงคือมาครั้งแรกมันอาจจะงงๆไงดังนั้นเนี่ยการที่มีคนมาดูแลอันนี้อาจจะได้เปรียบจริงๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เอาแบบไปเที่ยวต่างประเทศจนจนเชี่ยวชาญแล้วโอเคสามารถมาได้นะฮะแล้วก็เรื่องเรื่องวีซ่าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ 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 ใช่
ต้องเตรียมเอกสารให้ดีอย่างดีไม่งั้นเนี่ยโอ้โหมันจะโดนเด้งแล้วเด้งอีกเหมือนตากล้องเรานะครับ
<laughs> วันนี้ตากล้องโดนหลายดอกอ้าวเมื่อกี้อุตส่าห์ไม่เฉลยนะว่าเป็นตากล้อง
เออตากล้องเราเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้วันสุดท้าย <laughs> เครียดเลย
คือเลียค่ะกำลังเดินตามหานะคะร้านช็อกโกแลตที่น่าทานน่าทานเพราะว่ามาทั้งทีอยากทานช็อกโกแลตลอยๆแล้วก็อยากทานช็อกโกแลตแล้วก็เจอแล้วร้านนี้โอ้โห เห็นดีมากแล้วก็มาดูเวลาปิดเปิด มันก็เปิดนี่แล้วทำไมมันปิดอ่ะ ไม่เข้าใจอะอดอะ น่ากินมากเลยอะ
ไปเถอะช็อกโกแลตมีที่ไหนเยอะแยะไปหมดว่าช็อกโกแลตที่เนี่ยอร่อยจริงๆเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยตอนเราลงจากจุงฟราวครับมันจะมีช็อกโกแลตที่เขาให้ฟรีคือเขาสแตมป์บัตร ticket ของเราเสร็จปุ๊บเขาให้ช็อกโกแลตแบบเหมือนของฟรีอ่ะแต่อร่อยอร่อย อะไรน้องลี
ไม่พี่ปุ๊กเข้าใจไหมว่ามันน่ากินขนาดไหนอะ
ก็ดีนะ
แล้วมาปิดใส่ไอ้ทำไมอะ
ก็ไปเถอะ ดีแล้วไม่อ้วน
เนี่ยแล้วก็เดินหลายๆร้านแถวเนี้ยค่ะ
นี่พูดถึงช็อกโกแลตนี่ไงเห็นไหม thank you
อ๋ออันนี้เขาแจกตอนลง
เฮ้ยแต่มันอร่อยนะ
เอออร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยแบบอร่อยแบบซื้อฝากคนไม่น่าเกลียดเลยอร่อยแบบอร่อยอ่ะอ่ะพูดจริง
อร่อย แต่โอเคมันจะมีความต่างค่ะระหว่างช็อกโกแลตพวกเนี้ยกับช็อกโกแลตพวกตามร้านบูติกที่สวิส
ที่มันแพงๆอ่ะอ่า
อันเนี้ยพวกเนี้ยเขาทำด้วยมือทำแบบละเมียดและใช้ของแบบดีขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นน่ะเออเพราะฉะนั้นยังไงมันก็จะต่าง
อันนี้ใช้ใช้เครื่องแน่นอนนะ อืมจริง
จ่อย <laughs>
ๆว่าแล้วก็กินเลยดีกว่า สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ ซี จี Plus จาก True Move H คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรานะฮะหลังจากที่วันนี้ไปฟินที่จุงฟราวกันมาเนี่ยตอนนี้เราลงมาถึง Luzern แล้วนะฮะแล้วก็เข้าโรงแรมเรียบร้อยเตรียมตัวออกมาทานร้านฟองดู
ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เดินไปตรงนู้น
พวกเราทั้งหมดเดินไปถึงร้านฟองดูแล้วครับแต่ไปถึงปุ๊บมันย้ายหนีครับ
ค่ะแล้วก็เดินมาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ยังไม่มีอีกค่ะ
คือยังหาไม่เจอครับว่าตอนนี้ร้านฟองดูอยู่ไหนไม่รู้ว่าจะได้กินหรือไม่นี่
คิดว่าจะได้กินไหมคะ
ได้กินอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
ครับแล้ว
ร้านข้างๆเราไปยืน
อันนี้คือผู้หอยหิว แก๊งเราผู้หอยหิวลุ้นกันว่าเราจะได้กินฟองดูที่ Luzern หรือเปล่า
How do you how do you say?
Raclette, yeah?
Raclette.
ค่ะตอนนี้นะคะก็สรุปมาถึงร้านซึ่งไม่ใช่ร้านที่เขาตั้งใจจะไปร้านแรก
อ่า
เขาเปลี่ยนร้านนะคะกระทันหัน
เปลี่ยนร้านแล้วฮะมาร้านนี้ซึ่งกลายเป็นผมชอบนะมันดูบ้านๆแล้วก็มีแบบมี
เชิด
paint ตรง painting น่ารักนะ
ค่ะก็คือร้านนั้นนะปรากฏเข้าไปแล้วแบบคนเสิร์ฟพูดจาไม่ดีไม่ค่อยน่ารักทีนี้เราก็ ไม่กินเลยทั้งกรุ๊ปมาหาร้านใหม่เพราะว่า
สิบสองคนย้ายเงินหายเพราะว่า
พี่เขาบอกว่ามีร้านที่
บริการไม่ดี
เออมีร้านที่ดี อยู่ตรงนี้เหมือนกันไม่ต้องกินหรอกถ้าเกิดแบบพูดจาไม่ดีขนาดนั้นก็จะอุดหนุนทำไมเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดีทุกคนก็โอเคย้ายหมดมาร้านนี้ซึ่งน่ารักคนเสิร์ฟก็น่ารักค่ะแล้วเป็นร้านฟองดูเลย
อืม ครับ
เราสั่งไปหลายอย่างเลย
ครับสั่งไปเหมือนหิวมาก
เนาะ
เดี๋ยวรู้เนี่ยผู้ชมเวลาที่มาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอาจจะเจอเมนูแล้วก็อ่านแล้วไม่เข้าใจว่าอะไรคืออะไรนะฮะขอแนะนำนิดนึง raclette อันนี้คือเป็นสิ่งที่ถ้าไม่สั่งไม่ถึงสวิสสำหรับผมนะ
เห็นด้วยอร่อยมาก
อันนี้คือแบบผมกินได้จานหนึ่งเต็มคนเดียวนะฮะแล้วก็มันเป็นอะไรที่มันถึงแน่นอนอันนี้ใช่เลยมันเหมือน
ค่ะ มันคือชีสที่เขาทำเหมือนเป็นกระแตงแบบจากเครื่องโดยเฉพาะ
มันเหมือนกะเพราหมูสับบ้านเราเนี่ยมันคือมันไม่กินไม่ได้นะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นฟองดูพวกชีสทั้งหลาย
เฮ้ย ใช่
ซึ่งจะมีแต่ละร้านจะมี
ซึ่ง
variation ของตัวเองใส่โน่นใส่นี่เพิ่มเข้าไปแต่จริงๆแล้วมันก็คือฟองดูชีสไวน์
ใช่แต่บ้าง
มันคือไม่มันคือชีสและไวน์ที่มันละลาย
ใช่แต่อันนี้เหมือนเขาก็เพิ่ม herb บ้าง เพิ่มอย่างอื่นบ้างก็แล้วแต่ชอบเลยอันเนี้ย
อันเนี้ย ใช่อันนี้ก็คือจะกินคู่กับขนมปังแห้งๆหน่อยแล้วก็หรือเป็นเอ่อพวกเอ่อมันที่เขาต้มแล้วนะฮะแล้วก็หั่นแล้วก็ก็จิ้มลงไปกินนะฮะทานคู่กับไวน์พวกนี้ต้องทานคู่กับไวน์เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวท้องอืดไวน์เนี่ยมันจะย่อยใครไปทานพวกกับพวกน้ำอัดลมเนี่ยมันจะไป
ค่ะ มัน เล็กๆต้ม ค่ะ มันจะยิ่งอืด
มันเย็นไงพอเย็นปุ๊บมันมันมันไม่ย่อยนะครับดังนั้นอีกอันนึงอ่ามาถึงฟองดูที่เป็นพวกเนื้อสัตว์แล้วก็คือเนี่ยมีฟองดูบะกันยอง
จริงๆมีสัตว์หลายชนิดนะคะ แต่เราสั่งเป็นเนื้อ
อ่าซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นที่เป็นน้ำมันที่เราคุ้นเคยนี่แหละจำไว้นะฟองดูบะกันยองนะแล้วก็จะมีฟองดูที่เป็นชื่อว่าชีนัวชีนัวเนี่ยก็คือมันเหมือนชาบูไงเหมือนบ้านเรา
เหมือนจุ่มซุปแล้วก็แบบมีไวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบผสมไวน์อยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อซึ่ง ซึ่งเคยกินแล้วไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่อันนี้ส่วนตัวไม่ชอบ
เหมือนอันเมื่อวานร้านเมื่อวานที่ทานไปอะค่ะ ที่เป็นฟองดูเนื้ออะเมื่อวานเขาแบบเขาใช้คำว่าจุ่มในน้ำซุป
อืม
ซึ่งจืดไม่แนะนำเลย
จืด กิน
วันนี้ก็เลยมาลองแบบน้ำมัน
ไปกินสุกี้บ้านเราอร่อยกว่านะ
<laughs> โอเค
อืม
เดี๋ยวมาดูอาหารกันค่ะ แล้วนะคะอันนี้ค่ะ raclette แต่ว่าเมื่อกี้เห็นด้วยกับพี่ฟุกพี่ฟุกบอกเสียดายลืมบอกเขาไปว่าขอเอาแบบกรอบๆเอานานๆหน่อยคือเวลาแบบมันนานๆหน่อยอะตรงนี้มันจะกรอบแต่อันนี้รีว่ามันใช้ชีสดีว่ะยังไงก็น่าจะอร่อย
อืม คืออยู่สวิสมันต้องชีสดีอยู่แล้วครับแล้วก็ที่เขาโรยปาปริก้าด้วยนะฮะดูมีสีสันที่สวยงามนะฮะ
เนี่ยโอ้ อืม
นี่
อ๋อแต่จริงๆ raclette มันต้องไม่ยืดเท่านี้เนาะ
มันเออ
แต่ก็เป็นสไตล์ของที่แต่ละที่นะ
เป็นไงฮะ
อืม ฟินแต่ มันไม่เหมือน raclette มากตรงที่มันไม่กรอบแต่เนื้อมันดีอะค่ะ
คือมันเป็นลูกครึ่งระหว่างราคากับชีสบนพิซซ่าเราอะ
ใช่
จะอร่อย
อันนี้เป็นแบบฟองดูชีสนะคะ สรุปอะพวกที่เป็นฟองดูชีสอะมันก็จะคล้ายๆกันทุกที่เนาะ
ใช่ครับ
อืม มีเทคนิคนิดนึงตอนเขาเพิ่งมาเสิร์ฟอะค่ะอย่าเพิ่งไปกินเพราะว่ามันจะแบบ มันจะเป็นน้ำอะ มันจะยังไม่ค่อยหนึบ ทิ้งมันไว้ก่อนให้มันเริ่มเดือดคนๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะพอมันเริ่มหนึบอะมันจะอร่อยขึ้น อันนี้คือเทคนิคถ้าบางคนรีบกินเลยฟองดูอะ มันจะยังแบบ ไม่ได้ที่ของมันเราอาจจะคิดว่าไม่อร่อยมันจะไม่มีความยืดอะค่ะลองเช็คดูก็ได้ถ้าเกิดมันเริ่มยืดๆแล้วอะอ่ายืดเอาเข้าปากเลย เวลาเขาให้ฟองดูเนื้อมานะคะ ทุกที่เขาจะมีซอสหลาย ๆ อย่างเอาไว้อะค่ะ
โอ้โหมันเยอะอะ
ตักใส่จาน ตักใส่จาน แล้วก็แนะนำให้เนื้อแต่ละคำอะก็จิ้มแต่ละซอสไป เพราะว่ารสมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ค่ะ
นี่เป็นทริคของน้องลีเขาลดความมัน
เดี๋ยวเอามาซับที่ขนมปัง
นะฮะ
มันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้นะคะ แต่ว่าลีจะรู้สึกผิดไง ถ้าเกิดแบบน้ำมันนองๆอ่ะลีก็เอาขนมปังมาซับ
อย่างผมชอบให้มันกรอบกรอบแล้วข้างในแบบจูซี่นิด
เห็นไหมสุกจะตายอยู่แล้ว
ๆอุ้ยตายแล้วเก่งเว้ย เดี๋ยวกูจะกลายเป็นนี่จะกลายเป็นเนื้อแดดเดียวอยู่แล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยก็โอเคเนาะ มันอร่อยของกรอบข้างนอก
หนึ่งฟองดูนะคะ ที่ส่วนใหญ่คนจะสั่งถ้าเกิดว่ามาสวิสนะคะ ก็คือฟองดูช็อกโกแลตค่ะ แล้วเขาก็จะมีอย่างนี้นี่ เครื่องเคียงนะคะ เป็นผลไม้
อืม
มาชอบอะไรก็อันนี้คือแล้วแต่ความชอบแล้วล่ะ
ชอบอะไรก็เสียบลงไป
แล้วก็ช็อกโกแลตคงไม่ต้องให้อธิบายนะคะ ว่ามันรสชาติเป็นยังไง มันก็คือช็อกโกแลตบนผลไม้ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่กันที่เมือง Luzern ค่ะแหมแต่ว่าตอนนี้เพิ่งได้เห็นตอนกลางวันวันแรกใช่ไหมคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะ เราก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาถึงเมื่อคืน
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างจะเย็นๆแล้วก็เขาเรียกอะไรนะพระ
หมอกมัว
พระอาทิตย์เนี่ย
ฟ้าไม่เปิดอ่ะ
ยังไม่มา
ใช่ค่ะแต่ไม่เป็นไรเราก็เอาเท่าที่เราได้
นะครับ
เพราะว่าอากาศเราควบคุมไม่ได้
แต่ผมว่ามันก็สวยอยู่ดีนะมันสวยแบบ
ค่ะ หมอกมัวหมอกมัว
อีกแบบอีกแนวหนึ่งอ่ะเออเหมือนอยู่อังกฤษนิดๆแต่นี่อยู่สวิสนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ที่จัตุรัสสิงโตค่ะ แล้วก็เป็นที่ฮิตเนาะพี่ฟุกว่าถ้าใครมาเนี่ยต้องไปดูสิงโตร้องไห้
ครับ ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเดินไป
ผมได้ยินคำว่าสิงโตร้องไห้แล้วแทนที่ผมจะซึ้งผมหิว
ร้องไห้ ฮะคิดถึงเสือใช่ไหม
ผมนึกถึงเสือร้องไห้ <laughs> ผมนึกถึงเสือร้องไห้
ตลอดเวลาเลยอ่ะพี่ฟุกอ่ะ
จิ้มแจ่วข้าวเหนียวโอ้โหฟินอ่ะ
อะไรก็เอาไปทำอาหารหมดอ่ะ
คือ
ร้านเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์ของสวิสใช่ไหมพี่ฟุกพี่ฟุกก็เคยซื้ออ่ะ
เดี๋ยวก่อน อ๋อ
พวกพวกมีดพวกอะไร อย่างเงี้ยค่ะ
Swiss Army Knife ไงเมื่อก่อนเนี้ยสมัยก่อนนะตอนเด็กๆเนี่ยหลายๆคนถ้าเกิดทันรุ่นผมเนี่ยอาจจะเคยไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วถ้าเกิดใครมีแบบมีด
เออ
Swiss Army เนี่ยมันจะเท่มากตอนเด็กเนี่ยคือผมต้องมีเลยนะแล้วแบบ
นี่นี่อย่างนี้ค่ะ
เออเนี่ยเด็กๆนะจะมีอันนึงแบบที่เป็นแบบสองสามอันนึกออกไหมแต่พอแบบพอเราแบบเราเริ่ม advance ไงไปเข้าค่ายบ่อยแบบเป็นลูกลูกเสือรุ่นพี่อ่ะ
อ่า
เราก็จะมีแบบที่มีช้อนส้อมอะไรแบบนี้โอ้โหแบบยิ่งมียิ่งเท่แต่ตอนหลังเนี่ยหลังจากที่มันมี การเขาเรียกว่าอะไรนะปล้นเครื่องบินกันเนี่ย
ค่ะห้ามเอามีดขึ้น
ทำให้เขาเออห้ามเอามีดขึ้น
ก็เท่ากับขนมีดกลับบ้านไม่ได้
คือชีวิตพังเลยคือผมว่าไอ้นี่เจ๊งไปเลยนะเมื่อก่อนเนี้ยคนไทยซื้อทุกคนผมมั่นใจทุกคนไม่มีใครไม่ซื้อ
อ่า เฮ้ยพี่ฟุก
ฮะ
ขอช็อตข้ามอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงเนี่ยทำไมเราเคยมาแล้วไม่เคยรู้ว่ามี <laughs>
เรารู้แต่แบบเราขี้เกียจ
เราขี้เกียจเดินเราเคยมาแล้วนะครับคุณผู้ชมที่นี่
เฮ้ยตรงนี้สวยมาก
แล้วก็ก็ยังไม่เคยมาดูเนี่ยสิงโตร้องไห้นะครับนี่
ว้าว
สวยมากนะครับแล้วก็มาอยู่ในแบบเขาเลยอะคือแกะสลักคือ นึกความตั้งใจความยากในการทำดีครับ สุดยอดจริงๆ อนุสาวรีย์สิงโตนี้นะครับสร้างไว้เพื่อร่วมรำลึกถึงและร่วมไว้อาลัยให้กับทหารชาวสวิสครับที่เสียชีวิตระหว่างการรบในสงครามปฏิวัติที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง อนุสาวรีย์รูปสิงโตหินนะครับถูกแกะสลักอยู่บนหน้าผาหินมีหอกปักอยู่กลางหลังสีหน้าแสดงความเจ็บปวดและที่หัวของสิงโตครับก็จะมีโล่ซึ่งมีกากบาทเป็นสัญลักษณ์ของ Switzerland อยู่ด้วยครับใครที่มาเมือง Luzern อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปนะครับ
ใครไม่มาพลาดเพราะว่ามันงามอย่างที่คุณผู้ชมคงเห็นนะคะในภาพ คือเขาทำดีมากอะข้างหน้าเป็นน้ำเป็นเขาแล้วก็แบบต้นไม้สวยๆโดยเฉพาะถ้ามาหน้านี้นะเหมือนลีนะฟิน <laughs> เพราะว่าต้นไม้เปลี่ยนสีแบบนี้ค่ะ ถ่ายรูปออกมาสวยมาก เพราะฉะนั้นขอไปถ่ายรูปก่อน <laughs>
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ศุกร์หน้าครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว Luzern กันต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะพาไปฝรั่งเศสไปเที่ยวชมชาโต้ไร่องุ่นแหล่งผลิตไวน์กันครับติดตามความเคลื่อนไหวของเหล่าพิธีกรได้ใน Instagram ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับและเข้ามาพูดคุยรวมถึงติดตามพวกเราได้ใน Facebook และ Instagram ของหนีเที่ยวครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ศุกร์หน้าสวัสดีครับ ซื้ออีกแล้วเหรอ มันเป็นความสามารถพิเศษ มีตลอดอ่ะสวิสที่มองในน้ำปุ๊บจะเจอหงส์ตลอด
พอ
เขาตั้งใจที่จะยังไม่เก็บนี่ก็ชิมจังไม่ช่วยพูดอะไรเลยนี่พูดอยู่คนเดียวมาประมาณสิบนาทีแล้วเนี่ยพูดจนจะครบเบรกแล้วคุณ